สวัสดีครับวันนี้ฟิสิกส์วันละข้อนะครับเราจะมาเรียนเรื่องไฟฟ้าสถิตกันเรื่องไฟฟ้าสถิตนะครับเป็นเรื่องแรกของเรื่องไฟฟ้าซึ่งยังไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับวงจรสักเท่าไหร่นะครับน้องหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างไม่ชอบเรื่องนี้และอยากจะทิ้งเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมี detail ค่อนข้างเยอะและค่อนข้างยากนะครับแต่จริงๆแล้วเหมือนที่พี่เคยบอกเสมอมาครับว่าวิชาฟิสิกส์เนี่ยถ้าเราจับจุดมันให้ได้ว่าสิ่งสำคัญของแต่ละเรื่องคืออะไรเนี่ยเราจะทำมันได้สบายขึ้นนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องที่พี่ยอมรับเลยว่ามันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้โจทย์ที่พี่เอามาให้ดูเนี่ยมันจะเป็นโจทย์ลักษณะไหนนะครับเราลองมาอ่านโจทย์กันก่อนดีกว่านะครับเขาบอกว่าประจุไฟฟ้าขนาดห้าและลบห้าไมโครคูลอมวางอยู่ดังรูปอยากทราบว่าที่จุด A คือจุดนี้เนาะนะครับจะมีสนามไฟฟ้ารวมเท่าใดนะครับกำหนดค่าของตัวคูลอมหรือค่า K เนี่ยอยู่ที่เก้าคูณสิบกำลังเก้านิวตันต่อเมตรนิวตันเมตรกำลังสองต่อคูลอมกำลังสองนั่นเองนะครับพอเป็นเรื่องสนามไฟฟ้าเนี่ยคือถ้าเกิดเราเรียงให้ฟังนะครับเราจะได้ว่าในเรื่องไฟฟ้าสถิตเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องแรงก่อนนะครับน้องหลายๆคนจะทำเรื่องแรงพอได้เพราะว่าเรื่องแรงเนี่ยเราก็ได้เรียนกันมาในเรื่องของกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันไปเรียบร้อยแล้วเนาะแต่พอมาเรื่องของสนามไฟฟ้าเนี่ยน้องหลายคนจะมีปัญหาเพราะน้องหลายคนจับจุดไม่ได้ สิ่งสำคัญเลยครับที่น้องหลายๆคนชอบพลาดกันเนี่ยก็คือพอเราพูดถึงสนามไฟฟ้าน้องหลายๆคนจะเข้าใจว่าถ้าพี่ยกประจุมาหนึ่งตัวยกตัวอย่างนะครับพี่บอกว่าพี่มีประจุบวกหนึ่งตัวซึ่งมีค่าห้าคูลอมน้องหลายคนจะตอบทันทีว่าโอเคมันจะมีสนามค่าของสนามไฟฟ้าเป็นเท่านี้ซึ่งจริงมันไม่ใช่เพราะว่าประเด็นสำคัญเนี่ยครับเราจะได้ว่าการที่บอกว่าประจุตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่เพียงพอกับการหาสนามไฟฟ้าเพราะเราต้องบอกด้วยครับว่าสิ่งที่เราสนใจคือเราสนใจตรงไหนอย่างข้อนี้ครับเขาบอกมาชัดเจนเลยว่าสนใจที่ตำแหน่ง A ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องโฟกัสที่ตำแหน่ง A อีกสิ่งที่สำคัญเลยนะครับของเรื่องสนามไฟฟ้าเนี่ยก็คือสนามไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นปริมาณเชิงเวกเตอร์พอมันเป็นเวกเตอร์ครับเราจะได้ว่าเราต้องคิดทิศทางทุกครั้งในการคำนวณสนามไฟฟ้าของเราเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่าวิธีการคำนวณจะคำนวณยังไงนะครับเริ่มต้นเลยเรามาอธิบายรูปกันก่อนนะครับก็คือจะมีประจุอยู่สองตัวถูกวางเอาไว้ก็คือห้าไมโครคูลอมแล้วก็ลบห้าไมโครคูลอมแบบนี้โฟกัสสนามไฟฟ้าที่จุด A ซึ่งพี่จะได้ว่าถ้าเกิดพี่มองเปลี่ยนไปก็คือแทนที่พี่จะไม่ได้มองที่จุด A ไปมองที่จุดอื่นเช่นมองตรงนี้ หรือมองตรงนี้เราจะได้ว่าค่าของสนามไฟฟ้าก็จะไม่เท่ากันด้วยนะครับเราต้องคำนวณแล้วแต่จุดเลยก็ต้องโฟกัสจุดดีๆว่าเรามองที่จุดไหนนะครับซึ่งในข้อนี้ย้ำอีกครั้งว่าเรามองที่จุด A เนาะสิ่งต่อมาเลยนะครับก็คือสนามไฟฟ้ามันเป็นปริมาณเชิงเวกเตอร์พอมันเป็นเวกเตอร์เนี่ยเราจะต้องเขียนทิศทางให้มาดังนั้นอย่างแรกเลยครับเราต้องหาให้เจอก่อนว่าประจุแต่ละตัวเนี่ยให้ทิศทางของเวกเตอร์ที่จุดที่เราสนใจเนี่ยยังไงบ้างมาดูกันนะครับเราเริ่มต้นจากจุดนี้ก่อนครับก็คือประจุบวกห้าไมโครคูลอมวิธีการจำจำง่ายๆเลยครับว่าประจุบวกชอบให้และประจุลบชอบรับดังนั้นเนี่ยทิศทางสนามไฟฟ้าถ้าเป็นประจุบวกก็คือจะพุ่งออกจากประจุบวกก็คือชอบให้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นประจุลบก็คือชอบรับก็คือทิศทางสนามไฟฟ้าจะพุ่งเข้าหาตัวประจุลบนั่นเองเห็นไหมครับบางคนอาจจะงงมาดูกันต่อแล้วกันนะครับเราจะได้ว่าเราเริ่มที่ประจุห้าไมโครคูลอมก่อนนะครับซึ่งอย่างที่พี่บอกว่าห้าไมโครคูลอมเป็นประจุบวกถูกว่าพอเป็นประจุบวกเนี่ยเราจะได้ว่าทิศทางของสนามไฟฟ้าจะพุ่งออกจากประจุห้าไมโครคูลอมนะครับซึ่งจะพุ่งคือ เราจะลากเส้นจากห้าไมโครคูลอมนะครับหรือประจุนั้นเนี่ยไปถึงจุดที่เราสนใจเราลากเส้นต่อไปแสดงทิศทางของสนามไฟฟ้านะครับเราเลยจะได้ว่าถ้าเราโฟกัสที่ห้าไมโครคูลอมทิศทางจะเป็นอย่างนี้ครับปึ๊บเราลากไปก่อนเห็นป่ะถึงจุด A แล้วลากต่อมาแล้วใส่หัวลูกศรฟ้าอันนี้คือทิศทางครับของสนามไฟฟ้าที่เกิดจากห้าไมโครคูลอมนะครับ ก็เลยจะได้เป็นอย่างนี้ครับ ปึ๊บ นะครับอันนี้คือสนามไฟฟ้าที่เกิดจากห้าไมโครคูลอมนะพี่ขอใช้ชื่อว่า อี ห้า ตัวต่อมาครับก็คือตัวลบห้าไมโครคูลอมครับเราจะได้ว่าทิศทางสนามไฟฟ้าเนี่ยก็คือจะพุ่งเข้าถูกไหมครับก็จะลากจากจุดที่เราสนใจไปถึงประจุลบห้านะครับก็จะได้เป็นอย่างนี้ปึ๊บ แล้วก็ใส่หัวลูกศรซะอันนี้คือทิศทางของสนามไฟฟ้าซึ่งเกิดจากประจุลบห้าไมโครคูลอมนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ปึ๊บ นะครับก็เลยจะเป็น E ลบห้าแบบนี้ สิ่งต่อมาก็คือพอเป็นเวกเตอร์ถูกไหมครับแล้วสิ่งที่เขาอยากรู้คือเขาอยากให้เราหาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยค่าของสนามไฟฟ้ามีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับบางคนอาจจะไปนั่งคำนวณมาปึ๊บปึ๊บแล้วจับบวกกันซึ่งผิดนะครับเพราะหลักการของเวกเตอร์ก็คือเราต้องทิศทางด้วยถูกไหมครับดังนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำที่เห็นแล้วที่ทำแบบนี้พี่จะทำการแตกเวกเตอร์ก่อนนะครับจะทำการแตกเวกเตอร์ก่อนสังเกตเนาะพี่ยังไม่ได้ไปนั่งหามานะครับว่าค่าของสนามไฟฟ้าที่เกิดจากห้าไมโครคูลอมกับลบห้าไมโครคูลอมเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่แต่ว่าพี่โฟกัสเรื่องทิศทางก่อนเลยนะครับสิ่งต่อมานะครับก็คือจะทำการหาว่าเฮ้ยแล้วเราจะแตกเวกเตอร์กันยังไงนะครับงั้นพี่ขอสร้างแนวแกนขึ้นมาหนึ่งแนวแกนก่อนครับก็คือเป็นแนวแกนที่เราเห็นภาพเนาะว่าเวลาเราแตกเวกเตอร์เนี่ยเราควรจะแตกยังไงซึ่งแกนที่ง่ายสุดคือแกน x y นั่นเองเนาะก็จะได้ว่าแบบนี้ครับปึ๊บ แล้วก็อย่างนี้ นะครับซึ่งเราจะได้ว่าถ้าเกิดเราต้องการแตกเวกเตอร์ครับเราต้องหาให้เจอว่าแล้วมุมของเวกเตอร์แต่ละตัวเนี่ยมันทำมุมเท่าไหร่กันนะครับซึ่งเราจะได้ว่าความจริงข้อหนึ่งที่ขอเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับจะได้อธิบายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสามเหลี่ยมด้วยนะครับสามเหลี่ยมรูปนี้ถ้าเกิดใครมองไม่ออกนะครับมันคือสามเหลี่ยมด้านเท่ารู้ได้ไงครับรู้ได้เพราะว่ามันมีด้านเท่ากันหมดเลยเห็นปะนะครับถึงแม้ในรูปจริงๆมันอาจจะดูไม่เท่าแต่ให้เราดูข้อมูลที่เขาให้มานะครับว่าข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยมันบ่งบอกว่าสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นลักษณะแบบไหนสิ่งต่อมาที่พี่รู้ครับคือสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยมันจะมีมุมเท่ากันหมดเลยครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าตรงนี้ ก็คือหกสิบก็คือจากหนึ่งร้อยแปดสิบหารสามนะครับ ตรงนี้ก็หกสิบแล้วก็ตรงนี้ก็หกสิบเช่นเดียวกัน โอเคไหมครับดังนั้นเราเลยจะได้ว่าอะไรครับเราเลยจะได้ว่าอย่างแรกนะครับค่อยๆดูนะพี่จะไล่ให้ดูนะครับตัวแรกเลยที่พี่จะไล่ให้ดูก็คือเรื่องของมุมแย้งหรือว่ามุมตัว Z นะครับน้องเห็นตัวนี้ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้เราเรียกมุมตัว Z หรือว่ามุมแย้งนะครับเราจะได้ว่าถ้าเป็นมุมตัว Z เนี่ยเราจะได้ว่ามุมตรงนี้กับมุมตรงนี้จะต้องมีค่าเท่ากันเห็นไหมครับ ดังนั้นเลยเนี่ยพี่ก็เลยจะได้ว่ามุมนี้จะมีค่าเป็นหกสิบองศาเหตุผลจากมุมแย้งและต่อมาครับก็คือมุมตรงกันข้ามคือมุมนี้กับมุมตรงนี้อยู่ตรงข้ามกันพอดีถูกไหมครับก็เลยจะได้ว่ามุมนี้ก็จะมีค่าเป็นหกสิบองศาตามไปด้วย เห็นไหมครับเราได้มาแล้วว่าโอเคเวกเตอร์ห้าของเราเนี่ย อี ห้า ของเราเนี่ยมันทำมุมหกสิบองศากับแนวแกนที่เราตั้งขึ้นมาคือแนวแกนสีแดงนะครับเช่นเดียวกันถ้าเกิดทำเหมือนกันครับเราจะได้ว่าอันนี้เป็นเส้นตรงนะครับวิธีการจะไม่เหมือนกันเนาะซึ่งมุมตรงนี้ครับกินไปแล้วอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบองศาคือหกสิบบวกหกสิบถูกไหมก็ยังขาดอีกหกสิบองศาจะครบหนึ่งร้อยแปดสิบเป็นเส้นตรงถูกไหมครับพี่เลยจะได้ว่าตรงนี้ก็หกสิบองศาเช่นเดียวกันอ่าโอเคไหมครับจากนั้นเราจะทำการแตกเวกเตอร์นะครับเราเลยจะได้ว่าอะไรครับเราเลยจะได้ว่าพี่จะใช้สีม่วงในการแตกเวกเตอร์ของพี่นะครับก็จะได้ออกมาเป็นปึ๊บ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 นะครับก็จะเป็นเวกเตอร์ตัวนี้นะครับสองตัว เวกเตอร์แบบนี้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็เวกเตอร์แบบนี้หนึ่งตัวรูปมันอาจจะดูแบบงงๆนิดนึงนะครับคราวนี้สิ่งต่อมาก็คือแตกเวกเตอร์แตกทับมุมได้ cos แล้วก็แตกวิ่งออกจากมุมเป็นไซน์ถูกป่ะก็เลยจะได้เป็น อี ห้า นะครับ cos หกสิบองศา แล้วก็จะเป็นอีกตัวนึงนะครับก็คือ e ลบห้า cos หกสิบองศา นะครับจากนั้นเราจะได้ว่าเวกเตอร์ที่อยู่บนแนวแกน y หรือว่าแนวนี้นะครับก็จะได้ว่ามีสองตัวนะครับตัวแรกเลยก็คือจะเป็น e ลบห้า sin หกสิบองศา นะครับแล้วตัวนี้ก็คือจะเป็น e ลบห้า sin e บวกห้านะครับ sin หกสิบองศาเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้เนี่ยสิ่งต่อมาคือน้องหลายๆคนจะทำการตัดทันที สองเวกเตอร์สองตัวนี้นะครับเพราะว่าเห็นว่ามัน e ห้ากับ e ลบห้าเหมือนกันสิ่งต่อมาที่น้องหลายคนจะสับสนนะครับก็คือก่อนที่จะตัดกันเราต้องมั่นใจก่อนว่าถ้าเกิดสมมติว่าเวกเตอร์สองเวกเตอร์มีท่าตรงกันข้ามแล้วจะหักล้างกันนะครับมันจะต้องมีขนาดเท่ากันถูกปะแต่ตอนนี้พี่ยังไม่ได้คำนวณมาเลยนะว่าเวกเตอร์บวกห้า sin หกสิบกับเวกเตอร์ลบห้า sin หกสิบครับมันมีค่าของตัวเลขเท่ากันนั้นเราต้องมาคำนวณก่อนครับว่าแล้วเวกเตอร์แต่ละตัวมันมีค่าเป็นเท่าไหร่เพื่อเราจะได้ทำการรวมเวกเตอร์ได้ง่ายขึ้นนะครับเราเลยจะได้ว่าอะไรครับ พี่จะมาคำนวณหาค่าแล้วว่าเฮ้ยแล้วค่าของสนามไฟฟ้าที่เกิดจากประจุห้าคูลอมกับลบห้าคูลอมมีค่าเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับก็เลยจะได้ว่าค่าของสนามไฟฟ้าที่เกิดจากประจุห้าคูลอมนะครับก็จะมีค่าเท่ากับสังเกตเนาะไม่สนใจทิศทางแล้วอันนี้คือมองแค่ขนาดอย่างเดียวเนาะก็คือ K Q แล้วก็หารด้วย R กำลังสอง นะครับ K คือค่าของตัวคูลอมที่โจทย์กำหนดมาให้ Q คือประจุนะครับว่าประจุมีขนาดเท่าไหร่นะครับและสุดท้าย R กำลังสองคือระยะห่างจากประจุถึงจุดที่เราสนใจนั่นก็คือจุด A นั่นเองนะครับในข้อนี้ก็คำนวณกันถูกป่ะครับก็ใส่ไปเลยเก้าคูณสิบกำลังเก้านะครับแล้วก็คูณด้วยค่า Q นะครับก็คืออันนี้คือเรามองห้าคูลอมห้าไมโครคูลอมเนาะก็จะเป็นห้านะครับแล้วก็คูณสิบกำลังลบหกแล้วก็หารด้วยระยะห่างนะครับซึ่งระยะห่างก็คือจากนี่ถึงนี่ก็คือหนึ่งเซนติเมตรถูกป่ะก็คือสิบกำลังลบสองก็คือจะเป็นสิบกำลังลบสองทั้งหมดกำลังสองถูกไหมครับ ก็จะได้ว่าทำการตัดเลขนะครับ จะได้ว่าอะไรครับจะได้ว่าอันนี้จะเป็นลบสี่ถูกไหมครับลบสี่เนาะลบสี่โดนพลิกกลับมาด้านบนนะครับจะกลายเป็นสิบกำลังสอง ถูกไหมครับไม่เร็วไปเนาะจากนั้นนะครับก็จะได้ว่าสิบกำลัง ลบสองไปเจอกับสิบกำลังเก้ามันจะกลายเป็นสิบกำลังเจ็ดถูกป่ะครับก็จะได้ว่ามันจะมีค่าอยู่ที่สี่สิบห้า คูณสิบกำลังเจ็ด หน่วยก็จะเป็นนิวตันต่อคูลอมนะครับ โอเคมาอันนี้คือค่าของสนามไฟฟ้าใจเย็นนะครับเราคิดค่าของสนามไฟฟ้ากับทิศทางแยกจากกันเดี๋ยวจะมารวมกันตอนสุดท้ายนะครับเช่นเดียวกันประจุลบห้านะครับไมโครคูลอมใช้สูตรเดียวกันในการคำนวณคำถามคือ พี่ต้องแทนลบห้าเข้าไปหรือเปล่าอ่าเป็นอะไรที่น้องหลายๆคนสับสนมากว่าเฮ้ยเวลาคำนวณสนามไฟฟ้าเนี่ยเราต้องแทนเครื่องหมายหรือเปล่าคำตอบคือไม่ต้องแทนครับเพราะว่าไอ้การคำนวณสนามไฟฟ้าครับมันคือการคำนวณปริมาณเชิงเวกเตอร์ปริมาณเวกเตอร์ครับเครื่องหมายจะแสดงแค่ทิศทางเท่านั้นนั้นจำไว้เลยนะครับว่าสนามไฟฟ้าเวลาแทนหาขนาดหรือหาตัวเลขของมันเนี่ยไม่ต้องใส่เครื่องหมายแล้วนะครับก็จะได้ว่ามันจะมีค่าเท่ากับเก้าคูณสิบกำลังเก้าคูณห้าคูณสิบกำลังลบหกนะครับและสุดท้ายก็หารด้วยระยะห่างซึ่งบังเอิญว่าระยะห่างเนี่ยจากตรงนี้ถึงตรงนี้มันเท่ากันเลยก็คือหนึ่งเซนติเมตรถูกป่ะก็จะกลายเป็นสิบกำลังลบสองทั้งหมดกำลังสองเช่นเดียวกัน สิ่งที่จะให้น้องสังเกตคือเฮ้ยนี่นี่เหมือนกันเลยถูกปะนี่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 ก็เหมือนกันเลยและนี่กับนี่ก็เหมือนกันเด๊ะๆเลยถูกไหมครับแสดงว่าถ้าเรามองตัวเลขตัวเลขอย่างเดียวนะครับเราจะได้ว่าขนาดของสนามไฟฟ้าเนี่ยมันมีค่าเท่ากันก็คือมีค่าอยู่ที่สี่สิบห้าคูณสิบกำลังลบกำลังเจ็ดนิวตันต่อคูลอม ทันที่ไหมครับ จากนั้นเราจะได้ว่าโอเคเรารู้ค่าของขนาดแล้วดังนั้นเนี่ยเราสามารถตอบได้แล้วว่าโอเคทิศทางของเวกเตอร์ อี ห้า sin หกสิบ กับ e ลบห้า sin หกสิบ เนี่ยมันตรงข้ามกันถูกไหมครับแล้วขนาดก็มีค่าเท่ากันด้วยแปลว่ามันจะสามารถหักล้างกันได้จริงๆนะครับคราวนี้ แปลว่าแนวแกน y หรือว่าแนวตั้งเนี่ยไม่เหลือค่าของสนามไฟฟ้าอยู่แล้วมันจะเหลือแต่ในแนวแกน x ซึ่งทิศทางของสนามไฟฟ้าในแนวแกน x นะครับก็คือไปทางเดียวกันนั้นเราก็จับบวกเลยถูกไหมครับเราเลยจะได้ว่าผลรวมนะครับของค่าสนามไฟฟ้าจะเท่ากับค่าของสนามไฟฟ้ารวมในแนวแกน x เลยนะครับซึ่งจะมีค่าเท่ากับสอง อี ห้า นะครับที่ขอใส่แบบนี้เพราะเนื่องจากค่าของสนามไฟฟ้าของห้ากับลบห้าเนี่ยมันเท่ากันนะครับขนาดมันเท่ากันไปแล้วทิศทางมันตามกันก็เลยจับบวกกันนะครับพี่ก็เลยจะได้ว่ามันเหมือนหนึ่งบวกเท่ากับสองนะครับแล้วก็ cos หกสิบ ซึ่งน้องหลายคนก็เริ่มยิ้มถูกไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องหลายคนรู้ว่า cos หกสิบเนี่ยมันมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสองป่ะพอหนึ่งส่วนสองเจอสองก็ตัดกันทิ้งไปเราเลยจะได้ว่าบังเอิญนะครับว่าค่าของสนามไฟฟ้ารวมที่จุด A เนี่ยมันเท่ากับ อี ห้า ตัวเดียวเลยซึ่งมีค่าเท่ากับสี่สิบห้านะครับคูณสิบกำลังลบเจ็ดนิวตันต่อคูลอมครับ ปึ๊บขึ้นมานิดนึงเนาะ นะครับจบ ที่ขอนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของไฟฟ้าสถิตนะครับพี่ก็หวังว่าในวันนี้นะครับน้องจะเข้าใจเรื่องของไฟฟ้าสถิตมากขึ้นสิ่งสำคัญเลยนะครับเวลาพี่อัดคลิปนะครับหรือว่าพี่สอนเรื่องใดๆก็ตามเนี่ยอยากจะให้น้องเนี่ยทำการดาวน์โหลดโจทย์ที่อยู่ในคอมเมนต์เนี่ยไปลองทำดูก่อนการที่มาฟังพี่เลยครับมันไม่มีประโยชน์กับตัวน้องเองเพราะว่าสิ่งที่พี่อยากจะให้น้องได้มากกว่าการที่มาฟังพี่เฉลยครับคือน้องได้คิดก่อนว่าโจทย์แต่ละข้อเนี่ยมันมีแนวการคิดยังไงแล้วสิ่งที่เน้นย้ำของแต่ละเรื่องมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดน้องคิดว่าโจทย์ข้อนี้มีประโยชน์เนี่ยอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆน้องดูนะครับหรือว่าลอง challenge เพื่อนๆน้องมาลองทำดูนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับฝากกดไลค์เพจฟิสิกส์วันละข้อด้วยนะครับแล้วเจอกันครั้งหน้าครับ